โอ้โห โบบะสุดยอดเลยนะครับผมนะเล็งรอบที่สองก็โบ๊ะเลยนะครับ นี่มาดู 1,950 บาทเราจะเจ๋งมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เรามีหน้าไม้ยิงปลาตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับกระแสมาแรงมากๆนะครับนั่นก็คือพานท้ายกำคอไม้ประดู่นะครับตัวนี้นะครับผมได้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับรูปทรงสวยงามมากๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้นะครับผมแถมออปชั่นเสริมแบบจุกๆให้เลยนะครับในราคา
จุกเลย เฮ้ย
1,950 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับทำไมรู้ไหมท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าไม้ตัวนี้1เป็นไม้หายาก2นะครับประดู่ต้นใหญ่ๆที่มันจะมี ตัวแก่นสีแดงลายสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวนี้เป็นไม้ทรงคุณค่านะครับนะหายากมากๆนะครับมาพร้อมออปชั่นแบบจุกๆเลยนะครับตัวนี้นะครับใช่นะครับก่อนอื่นนะครับตัวนี้มาด้วยนะครับ
จุกๆเลย
ไก safe
ไกเซฟ
นกนะครับนกขึ้นหลังนะครับนี่แบบนี้เลย นี่นะครับเป็นไก safe สแตนเลสนะครับกล่องไกเป็น stainless steel นะครับลูกดอกเป็นเชื่อมทองเหลืองนะครับนี่ลูกดอกเป็นเชื่อมทองเหลืองนะครับทั้งลูกเลยนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักดี ยิงไกลแม่นยำไม่เหินนะครับไม่ใช่แบบเป็นเหล็กเบาๆนะตัวนี้หนักมากนะครับท่านผู้ชมนะ เวลาลูกดอกมันหนักอ่ะมันหน่วงมันยิงดีนะครับมาพร้อมกับราง X ของ F-Man นะครับตัวนี้เลย นี่หนา2มิลนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับปีกเหล็กหนา2มิลเช่นกันนะครับ ออปชั่นหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยในตัวนี้ผมใส่ไปให้ด้วยก็คือที่ขั้นปีกครับ
ที่ขั้นปีก
ตัวนี้คือที่ขั้นปีกนะครับที่ขั้นปีกมีส่วนสำคัญยังไง ก็คือเวลาท่านผู้ชมไปใช้จริงๆเนี่ย ที่ขั้นปีกมันจะสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปีกมันจะไม่คอนนะครับใส่ยางแล้วปีกมันจะไม่เบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญมากๆนะครับถ้าซื้อแยกก็190 บาทนะครับแต่ว่าในปืนตัวนี้พันท้ายไม้ประดู่ผมแถมให้ฟรีๆครับผม
ฟรีๆเลย
ไปด้วยกันเลยนะครับ
เย้
ที่สำคัญส่วนต่อมานะครับตัวนี้เป็นที่เสียบสายไอเสียบกระบอกสายนะครับเป็นสแตนเลสสตีลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับสาย PE ตัวนี้นะครับสาย PE ตัวนี้100 ปอนด์นะครับผมแถมไปให้ประมาณ 50-70 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับลูกดอก1ดอกยาง
ยาง
เป็นยางขนาด14 มิลนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ1เส้นเอาอยู่ครับปืนแค่นี้ยิงประมาณ 10-20 เมตรพอเลยครับยางเส้นเดียวนะครับขึ้นตึงๆหน่อยนึงนี่โอ้ยิงอย่างแม่นนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับผมแถมไปเลยถ้าใครอยากได้เพิ่มนะครับลูกดอกเพิ่มก็ดอกละ55 5ดอกขึ้นไปดอกละ50 10ดอกขึ้นไปเหลือ45ประมาณนี้นะครับมันจะมีเรทราคานะครับสั่งมาได้เลยนะครับหรือว่ายางนะครับ120 บาทนะครับอยากใครอยากได้ใส่2เส้นก็สั่งมาเลยนะครับแต่ว่าสำหรับผมอ่ะยาง14 มิลอ่ะเส้นเดียวเอาอยู่ครับผม
เอาอยู่เลย
เอาอยู่ครับสวยๆแบบนี้ 1,950 บาทครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับไม่ต้องโอนไม่ต้องกลัวนะครับยังไงขอให้ไว้ใจนะครับผมนะธนากรฟิชชิ่งไม่ทำให้ผิดหวังครับขอบคุณครับ
Confirm
Confirm
เยี่ยม
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับตัวนี้เป็นหน้าไม้ยิงปลาขนาดใหม่ของผมเองนะครับตัวนี้ออกแบบมาสำหรับนะครับนักซุ่มยิง ที่ชอบความแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับเปรียบไปด้วยนะครับลายไทยนะครับของตัวด้ามปืนนะครับนี่มันจะมีลายไทยวิ่งมา2เส้นนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับติดกำพี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมมีไม่ถึง100ท้ายด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไม้พวกนี้มันหายากนะครับแล้วก็มีราคาที่แพงมากนะครับไม้ประดู่พวกนี้นะครับสีแดงๆแบบนี้ต้องเป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับค่อยจะมี ติดกำพี้แบบนี้นะครับสวยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมจะมาขายแบบรีบๆขายอ่ะท่านผู้ชมนะครับผมนะเพราะว่าถ้าช้าไม่ได้นะครับช้าเดี๋ยวหมดก่อนเด้อจะบอกให้นะครับเปิดราคาไปที่ 1,950 บาทนะครับ ราคานี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้ความคุ้มค่าจากผมจะได้อะไรไปบ้างนะครับผมจัด step แบบเต็มที่สุดในโลกให้แล้วนะครับแถมที่กันปีกด้วยตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ไก safe สแตนเลสสตีลนะครับเป็น safe นกแบบนี้นะครับนะมี safe นกนะครับ แล้วก็มาด้วยตัวรางตัวนี้เป็นราง X นะครับราง X ของ F-Man นะครับลูกดอกทองเหลืองนะครับน้ำหนักดียิง ตรงเป้าหมายครับไม่หงไม่เหินนะครับยาง14 มิลนะครับ1เส้นนะครับ กระบอกสาย PE พร้อมสาย PE เบอร์100นะครับเต็มม้วนนะครับขาจับสแตนเลสสตีลนะครับ ปีกเหล็ก หนา2มิลใส่ยางได้3เส้นนะครับ ที่ขั้นปีกนะครับกันปีกโยกนะครับใช้ไปเถอะนะครับใช้จนลืมเขานะครับนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวจะไปยิงลูกมะนาวให้ดูไป 1,950 บาทเราจะเจ๋งมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ไป ยิงจากนี่ก็ประมาณ10 เมตรนะครับ ลองดูลูกมะนาวนะ โดนหรือเปล่าวะ ไม่เก็บถือเลย
มินมินเขาเรียก
เก็บถือดิ
สุยปุ๊ด
โอ้ นิดหน่อย นิดหน่อยมันต้องขึ้นนิดหน่อยรอบที่2นะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองยิงใหม่นะครับเพราะว่าปืนแต่ละกระบอกเวลาท่านผู้ชมได้ไปนะครับการเล็งหรือว่าวิธีการจับนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละกระบอกนะครับทรงท่าจับก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมต้องไปทดสอบทดลองเองนะครับว่าท่านผู้ชมจะเล็งแบบไหนนะครับมาดู มา เดี๋ยวมาลองจัดใส่ให้มันสักหน่อย ลูกมะนาวนะครับ พร้อมยัง
พร้อมยิง โอ้ย
โบบะสุดยอดเลยนะครับ ผมนะเล็งรอบที่สองก็ป๊ะเลยนะครับ
นี่
มาดู กูเคยขี้คุยแค่วะ
นิดหน่อยนะ
มันไม่ได้ขี้คุยนะครับ มันก็จริงๆนะครับผมนะนี่มีกล้องยืนยันเอามันฟ้องไปแซนหรอเนี่ย
เอา ลงขวางลงขวางลงไปใส่ละ
เอา เดี๋ยว
ว้า
ลูกมะนาวหาย มันเข้าไปในสายบอกว่าจับหน่อยจับหน่อย โอ้
โว้โห
โห
ย
ก็ว่าอยู่ว่ามันไปสายวะ เอ็งไงท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยโอ้ยมึงจะไม่ปีตามกูรอดมาหามึงเอ้ยหุ่นลูกมะนาวยังไงซอดไปเลย ซอดกลางปากน่ะเคยรู้จักไหมท่านผู้ชม นะครับ ก็ มันขึ้นอยู่กับ การเล็งของท่านผู้ชมมาเดี๋ยวโชว์หน่อยนะครับของดีประเทศไทยแลนด์ธนากร ฟิชชิ่งอโลนกู
จุกกู้ด้วย
มันขึ้นอยู่วิธีการเล็งของท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมจะเล็งแบบไหน ยิงแบบไหน กะแบบไหนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมยิงระยะเท่าไหร่แล้วก็ จะเล็งเผื่อประมาณไหนนะครับมันขึ้นอยู่ที่ <coughs> ท่านผู้ชมโดยตรงนะครับสำหรับผมแล้วก็ผมจับบ่อยนะครับเกือบทุกทรงนะครับ อยู่ไหนอ๋อนะครับเกือบทุกทรงนะครับสมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับกลัวโดนบินต่ำ ไอคนขับก็ ไม่ค่อยฝีมือนะครับนี่ เข้าเต็มลูกนะครับผมนะ เข้าเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับ ก็ 1,950 บาทนะครับ ถามว่าแม่นไหมปืนทุกกระบอกแม่นหมดครับอยู่ที่เราจะเล็งแบบไหนอยู่ที่เราจะคุ้นเคยกับปืนแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะ หาความลงตัวแต่ละทรงนะครับท่านผู้ชมจะแม่นชิบหายวายป่วงนะครับเหมือนกับผมใส่ที่งานปีให้ด้วย 1,950 บาทครับ คอนฟรี